เอ้ยไทย ถ้ากูฆ่าคนตายอ่ะ มึงยังจะคบกูเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ
วออ้ายนี่แปลว่าอะไรวะ
ฉันรักเธอไง
มึงรักกูเหรอ
รักดิมึงเป็นเพื่อนรักกูหน่อย ไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งทำไมต้องมองว่ากูเป็นตุ๊ดด้วยวะ
ขอบีบก้นทีดิ ถึงมึงจะเป็นยังไงอ่ะมึงก็เป็นเพื่อนรักกูนะเว้ย
มึงจะเลิกทำงานนี้จริงเหรอวะ
เสร็จงานนี้กูจบกับพวกมึง
มึงเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะ อย่าหวังจะออกไปได้ง่ายๆ
ไอ้นิก ของกูมันหายไปได้ไงวะ
มีเด็กชุดนักเรียนมาพามันหนีไปอ่ะ
มันอาจจะเอาของซ่อนไว้กับไอ้เด็กนั่นก็ได้
กูอะเป็นเด็กเดินยา แต่ตอนนี้กูกับพวกแม่งหักกันแล้ว
หาเด็กเหี้ยนี้ให้เจอ ถ้าเรื่องแค่นี้มึงทำไม่ได้มึงแม่งโคตรกระจอก
ของกูอยู่ไหน
ของอะไรของมึงกูไม่รู้
พูดง่ายนะไอ้สัตว์พังไม่ให้หมด
อยากบอกให้โลกได้รู้ ว่ากู
สักวัน จะฆ่าพวกแม่ง
มึงยิงกูไอ้สัตว์
เพื่อนกูอยู่ไหน ถ้าไอ้เข่งเป็นไรกูเอาพวกมึงตายแน่
อยากบอกให้โลกได้รู้ ว่ากูรัก
ต่อไปนี้กูจะไม่ให้ใครรังแกมึง โอเคใช่ไหม
มึงอยากช่วยเพื่อนมึงนะใช่ไหมลุกขึ้นมา ปล่อยลุกขึ้นมา
อยากบอกให้โลกได้รู้ ว่ากูรักมึงเท่านั้นกายเราไกลเท่านั้น
ไอ้เข่งมึงว่าไหมวะความสุขของคนเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่า เรายิ้มอยู่กับใครมากกว่า
จิตผูกพันเหมือนเดิม